เต้าหู้ เมียวเมียว เต้าหู้ เมียวเมียว กินขนมปังไหมจ๊ะกินขนมปังไหม ดูน้องเต้าหู้นั่งประกอบฉากอยู่ตรงโน้นนะคะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องกำไลมีเมนูอร่อยค่ะมานำเสนอนะคะ นี่ <laughs> ซื้อมาแล้วค่ะอ่ะอันนี้อันนี้เป็นของเก่าที่บ้านนะคะนมตามะลิวันนี้เราไม่สนใจนมตามะลิค่ะเพราะว่าสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่ แยมของพี่ลาล่าชีวิตต่างแดนนะคะ แยมจากประเทศฟินแลนด์ค่ะแยมแรดเบอรี่นะคะ ไปซื้อขนมปังมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เมื่อสักครู่ก็จะมีมีเด็กป่วนจอมป่วนอยู่นะคะเมียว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  จอมป่วนค่ะจอมป่วน เป็นแยมที่ส่งมาจากประเทศฟินแลนด์นะคะ เพิ่งไปซื้อขนมปังมาจ้า อะไรละจ๊ะ เต้าหู้อยากกินนะคะเต้าหู้อยากกิน กินไหมเต้าหู้ เอาไหม เต้าหู้บอกไม่เอา กินไหมเต้าหู้กินไหมจ๊ะ โหน่ากินมากเลยอ่ะเต้าหู้ เต้าหู้น่ากินมากเลยอ่ะ <laughs> เต้าหู้อยากกิน เต้าหู้ชอบกินขนมปังนะคะ นี่อ่ะดูสิคะเนี่ยมันมีแบบเนื้อด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ล่ามากเลยกินไหมเต้าหู้ เอาไหมคะ <laughs> เต้าหู้บอกแมว ขอบคุณพี่ล่ามากเลยนะคะ คือน้ำลายดังเอื้อกอีกแล้วค่ะ ทาแบบเยอะๆเลยค่ะเพราะว่ารสชาติอร่อยนะคะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ นี่ น่าทานไหมคะ แล้วก็อันนี้เมื่อเช้านะคะ <laughs> ที่ตอนกำลังไปไลฟ์สดยังทานไม่หมดนะคะก็เลยเท เท เครนเบอรี่อันนี้เป็นเครนเบอรี่นะคะพริกกับเกลือ น้ำลายมันไหลออกมาเองค่ะทุกคนคะน้ำลายมันไหลออกมาเองเดี๋ยวกินของหวานก่อนแล้วค่อยกินของเปรี้ยวนะคะ กินเลยจ้า พันดีกว่าเนาะม้วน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 ให้มัน เป็นคำใหญ่ๆนะคะทุกคน อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำ อืม อืม นี่ค่ะ หวานชื่นใจ หวานแตะเปรี้ยว น้ำลายไหล <laughs> ขออภัยนะคะขออภัย ที่กินโชว์นะ <laughs> อร่อย หวานชื่นใจมากเลยค่ะ อืม นี่ค่ะอุ้ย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 ไหลออกมา <laughs> ขออภัยนะคะ ขออภัยค่ะ กินแบบธรรมชาตินะคะ อืม เดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินขนมปังแผ่นนี้ เนี่ยค่ะกำไรซื้อ ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นนะ <laughs> มันถึงจะนุ่มเนาะ ขนมปังนุ่มๆ ทาแยมหวานๆ เปรี้ยวๆ อร่อยๆ จากฟินแลนด์ค่ะ กินแล้วก็ฟินมากเลย อืม เกือบหมดแล้วค่ะ จัดไปคำนี้ให้มันหมดดีไหม <laughs> อืม เยี่ยม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ เมนูต่อไป ไม่เป็นไรเพราะว่า ตอนนี้น้องกำไรอยู่บ้านแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กินไปขนาดนี้แล้วค่ะ <laughs> ตอนแรกมาแบบเต็มๆนะคะ ป้ายเยอะค่ะ จัดไปสองแผ่นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมากินของเปรี้ยวกันบ้าง ขนมปังติดคอเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความต่อเนื่องนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ดูสิคะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ เครนเบอรี่พริกเกลือค่ะ คนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ <laughs> เท เทใส่ชามมาตั้งแต่อยู่สถานีวิทยุเมื่อเช้านี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงได้ละ ได้เวลากินของ กินของว่างก็แล้วกันเนาะ ดีเจว่างก็เลยกินของว่างนะคะ อยู่บ้านแล้วกินได้ค่ะ ไม่หวั่น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นยาระบายนะคะ พี่ล่าว่าอย่างนั้น <laughs> นั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำได้เลยนะคะ ยาระบายค่ะ ยาระบาย โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงรสชาติเมื่อสักครู่กินของหวานซะด้วยสิ อืม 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 โอ้ย <laughs> เอาเสียงหัวเราะไปแทนคำบรรยายนะ เวลากัดแต่ละลูกมันก็ดังก๊อบก๊อบก๊อบหนึ่งทีก็เปรี้ยวหนึ่งทีนะก๊อบสองทีก็เปรี้ยวสองทีนะคะ พี่เกลือเกลือเนี่ย กำไรทำทั้งเค็มทั้งหวานแล้วก็ทั้งเผ็ดนะคะ สุดยอด เอาไหม อือหือ อืม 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 อือหือ อย่าให้เสร็จเลยค่ะทุกคนค่ะ ออกขมๆนะคะ ออกขมๆ แต่ว่าหลังจากกิน แครนเบอรี่ไปแล้วนะคะ ถ้าเราไปกินน้ำตามเนี่ย มันจะหวานคอมากเลยค่ะ อืม สุดยอด สุขาอยู่หนใด สุขาอยู่หนใด กินค่ะ อืม มันเปรี้ยวจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ